เอาละครับผมได้เวลาที่เรามีนัดมาพบกันนะครับกับเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเหรียญกระสาบนะครับหรือแม้กระทั่งธนบัตรแล้วก็มีมาเสนอความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญตายยอดนิยม ราคาเล่นหากันสูงมากเลยทีเดียว เหรียญตายในที่นี้หมายความว่าอย่างไรนะครับเหรียญตายหมายถึงเหรียญที่ถูกจัดสร้างขึ้นภายหลัง จากที่พระเกจิคณาจารย์ในเหรียญนั้นๆนะครับท่านได้มรณภาพลงไปแล้วนั่นเอง 10 อันดับเหรียญตายของพระเกจิท่านใดบ้างนะครับที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด เหรียญแรกครับผมเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะครับสร้างขึ้นในปี 2466 โดยรัชกาลที่ 6 โดยมีการดำริให้จัดสร้างนะครับเป็นเหรียญรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพแด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับในปี 2466 โดยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นผู้ปลุกเสกและได้จัดสร้างมาทั้งหมด 3 เนื้อด้วยกันคือเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง มาต่อที่เหรียญที่ 2 ครับผมเหรียญพ่อท่านสั่งวัดวัวหลุงสร้างในปี 2480 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็นับว่าเป็นลูกศิษย์พ่อท่านสั่งเช่นกันนะครับมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และเชิญนายอำเภอล่อนพิบูลนะครับมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยพร้อมใจกันสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเพื่อแจกในงานพระราชทานเพลิงศพพ่อท่านสั่งเมื่อปี 2480 โดยมีการจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเนื้อทองแดงเนื้อเดียวเหรียญที่ 3 ครับผมก็คือเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันปี 2467 บางตำราเหรียญนี้ก็บอกสร้างในปี 2463 ก็มี ในปี 2465 ก็มี หรือปี 2467 ก็มี หรือปี 2468 ก็มี แต่ข้อมูลที่แท้จริงจากคณะศิษย์นะครับได้ไปจ้างทำเหรียญในปี 2467 และได้นำมาแจกในงานพระราชทานเพลิงศพในปี 2468 และเท่าที่ปรากฏนะครับถูกจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวเท่านั้นนั่นคือเนื้อทองแดง ปัจจุบันสำหรับเหรียญนี้ค่านิยมในการเล่นหาเช่าหาบูชากันก็อยู่ที่หลักล้านบาทขึ้นไป มาต่อกันที่เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับปี 2482 วัดบ้านปางจังหวัดลำพูนนะครับพร้อมกับคณะสงฆ์จังหวัดลำพูนร่วมกันสร้างเพื่อหารายได้ มาช่วยจัดการในงานศพครูบาศรีวิชัย ซึ่งออกแบบโดยพระกองแก้วนาถกโล แห่งวัดมหาวันจังหวัดลำพูน โดยครั้งนั้นนะครับนำเหรียญออกมาให้บูชาเพียงแค่เหรียญละ 5 สตางค์เท่านั้น ก็มีทั้งบล็อก 2 ชายนะครับและบล็อก 3 ชาย โดยการจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดง เนื้อเงินและเนื้อฝาบาท มาต่อที่เหรียญที่ 5 ครับผมก็คือเหรียญท่านเจ้าคุณเท่า แห่งวัดเขาบางทรายปี 2450 เหรียญนี้ก็ถูกสร้างโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญแห่งวัดเทพศิรินทร์เมื่อครั้งที่ท่านยังจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาบางทรายเมื่อปี 2450 จำนวนการสร้างก็เพียงแค่ 2,000 เหรียญเท่านั้น แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียว ต่อกันที่เหรียญที่ 6 ครับผมเหรียญหลวงพ่อจันทร์แห่งวัดเสม็ดปี 2467 จังหวัดชลบุรีก็เป็นเหรียญที่ถูกจัดสร้างขึ้นโดยหลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบซึ่งเป็นผู้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานศพโดยได้มีการจัดสร้างขึ้นก็คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดงจัดเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งในวงการพระเครื่องเลยก็ว่าได้มาต่อกันที่เหรียญที่7ครับผมเหรียญพระอุปชาถันวัดเครือวันปี 2468 ก็เป็นเหรียญที่ถูกจัดสร้างขึ้นโดยหลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบเช่นกันเนื่องในงานที่ระลึกงานศพเป็นเหรียญรุ่น2ต่อโค้ดดาวจัดสร้างขึ้นทั้งหมด2เนื้อนะครับก็คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเหรียญที่8ครับผมเหรียญพระพุทธวิริยากรปี 2458 จังหวัดราชบุรีจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกแจกในงานฌาปนกิจศพของพระพุทธวิริยากรโดยมีการจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงสำริดนะครับและเนื้อเงินมาต่อกันเลยที่เหรียญที่9ครับผมเหรียญหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งปี 2482 จังหวัดสมุทรปราการเป็นเหรียญที่พระมงคลสันนทโลนะครับเป็นผู้ว่าจ้างล้านปวโลที่ประตูผีกรุงเทพในการจัดสร้างก็นับว่ามีจำนวนน้อยมากๆเพียงแค่ 1,082 เหรียญเท่านั้นนะครับแบ่งออกเป็นเหรียญเงิน 82 เหรียญนะครับเหรียญทองแดงกระไหลเงินและทองแดงกระไหลทองอีกอย่างละ 500 เหรียญปลุกเสกโดยท่านอาจารย์มาวัดป่าโมกนะครับและหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วมาปิดท้ายสำหรับเหรียญที่10ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2500 จังหวัดปัตตานีก็นับว่าเป็นเหรียญที่ถูกจัดสร้างขึ้นโดยหลวงปู่ทิมนะครับแห่งวัดช้างให้นะครับสร้างครั้งแรกในปี 2500 นะครับด้วยเนื้อทองแดงจำนวน 3,000 เหรียญด้วยกันนะครับหลังจากนั้นก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวหลังจากนั้นในปี 2501 ทางวัดช้างให้ก็ได้นำบล็อกแม่พิมพ์เดิมปี 2500 นะครับมาปั๊มเพิ่มอีกจำนวน 5,000 เหรียญด้วยกันโดยการจัดสร้างครั้งที่2นะครับก็เป็นเนื้อทองแดงเช่นกันแต่มีทั้งทองแดงกระไหลเงินและกระไหลทองซึ่งปัจจุบันเหรียญนี้เป็นที่นิยมเสาะแสวงหาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้รวมไปถึงราคาแพงในระดับหลักล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญที่มีความสวยนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่ออกในปี 2501 นี่ก็คือเหรียญที่ผมกล่าวมานะครับหลายๆเหรียญนั้นก็เล่นหากันหลักล้านบาทแล้วก็มีเหรียญตายอีกมากมายที่ไม่ถูกพูดถึงนะครับก็ไว้ติดตามชมกันต่อๆไปนะครับเรามีอัปเดตคลิปวิดีโอทุกๆวันและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาให้ความรู้นะครับให้กับท่านได้ติดตามรับชมกันขอบคุณข้อมูลดีๆจากร้านฟาโลศูนย์พระเครื่องนะครับก็นับว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆขอบคุณทุกท่านที่การรับชมรับฟังนะครับชอบประการใดก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาไว้พบเจอผมได้ใหม่ในช่องคนรักพระแห่งนี้สวัสดีครับ